ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม เดี๋ยววันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับผมเป็นสินค้าประเภท ที่แยกออกไปเลยนะครับจากเครื่องมือช่างนะครับผม ก็เป็นสินค้าประเภทไฟฉายนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟฉายของ Makita นะครับตัวนี้จะเป็นไฟฉาย สิบแปดโวลต์นะครับรุ่น DML แปดหนึ่งสอง นะครับผม มาดูนะครับ ก็สามารถปรับได้สี่ระดับนะครับผม ห้อยก็ได้นะครับผมสามารถเอาห้อย เห็นไหม ปรับปรับมุมมุมองศาได้ แล้วก็สามารถเอาห้อยก็ได้แล้วก็ สามารถปรับโหมดได้นะครับผมจะเห็นไหมปรับโหมดได้สี่ระดับ ดูเลยครับผม เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ อันนี้ก็จะมีอ๋อ สายสะพายครับไว้สะพาย เรามาตัวเครื่องกันดีกว่า เห็นไหม นี่ครับที่ว่ามันปรับได้เนาะ นะ ปรับได้เอาง่ายๆปรับได้หนึ่งสองสามสี่ระดับปรับได้สี่ระดับ นะครับ หนึ่งสองสาม เอาง่ายหนึ่งสองสามอ๋อสามระดับก็แล้วกันนะครับผม ก็คือปรับคอนะครับปรับคอที่สามารถ มุมทำมุมองศาได้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะมาเป็นไอตัว นี้ตัวตัวห้อยนะครับไอที่ว่าดึงออกมา ดึงออกมาไว้สำหรับห้อย เนี่ยไว้สำหรับห้อย อันนี้ก็ไว้ห้อยได้เหมือนกัน แล้วก็ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผม ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับโหมดนี่เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือตัวปรับโหมด ต้องบอกว่า ปรับโหมดได้ สี่ระดับนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมตัวนี้จะมาเป็นตัวเปล่านะครับสำหรับลูกค้าที่ มีแบตแล้วนะครับผม ใช้กับสิบแปดโวลต์เลยนะครับ ตัวนี้ ดูนะครับ ก็เปิด โอ้ก็ถือว่าสว่างนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม ปิดไปเลยแสบตามากเลยครับผม ตัวนี้ ครับความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลักนะครับผม ก็สว่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเปิดตรงที่มันมืดๆกันนะครับ ว่าเป็นไงนะครับผม เราไปลองเราจะไปลองปรับไอตัว ความสว่างดูว่าเป็นไงนะครับผม ครับ เรามาเปิดกันดูเลยครับว่าเป็นไงนะครับผม มันจะปรับได้กี่กี่โหมดนะครับผม อลองดูก่อน หนึ่ง ก็คือ มันจะจ้าเลยนะครับก็คือมันจะมีหลอดหลอดอยู่ข้างของเขานะครับผม เห็นไหม ตรงกลางจะไม่ติดนะครับมันจะติดสี่หลอดด้านขอบนะครับ อ่าโหมดที่สอง โหมดที่สองจะติดหมดเลยนะครับผมเห็นไหมสังเกตไหม จะติดหมด โหมดที่สองนะครับผมดูโหมดที่สาม โหมดที่สามจะติดเฉพาะหลอดภายในนะครับอันนี้ก็จะสบายตานะครับ นี่ก็จะสบายตา ดูแสงไปนะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่ก็จะสบายตาหน่อย เห็นไหม แต่ก็โหมดที่สี่ อ่ะ โหมดที่สี่ก็จะเป็นโหมดนี้ โหมด ติดเฉพาะขอบนะครับผม ก็สุดยอดเลยนะครับผมตัว ไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อเอานะครับผมตามเว็บไซต์นะครับผม นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีสินค้าใหม่ๆนะครับมาแนะนำให้ดูนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่ เอาไปใช้สำหรับติดรถนะครับผมแล้วก็เดินป่า เอาไปแคมปิ้งเดินป่าติดรถ นะครับผม ก็เป็นทางเลือกครับสะดวกสบายนะครับผม ก็ใช้สำหรับแบตเตอรี่สิบแปดโวลต์นะครับก็ใช้ได้นานนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบลักนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับมันจะประหยัดไฟมากนะครับผม รูปร่างสวย ก็เหมาะเหมาะนะครับ ถือได้นะครับเห็นไหม ส่องให้ดูเลย นะครับ ก็ลองดูนะครับผมลองไปหาเลือกซื้อดูครับว่า เป็นไงนะครับผม ก็ไม่อยากพูดมากครับก็ให้ลูกค้าไปเลือกซื้อเอาเองนะครับผม สำหรับผมก็ คุ้มนะครับคุ้มสำหรับคนที่ชอบนะครับชอบเอาไปเดินป่าหรือว่าไปอยู่กลางคืนไปอยู่ที่กระท่อมกระท่อมไร่ปลายนาอย่างเงี้ยก็ไม่มีไฟอย่างเงี้ย ก็สามารถสว่างได้ก็คือสามารถทำอะไรได้หมดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ